ใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ผมจะพา อาร์ สิบห้า ร่วมเดินทางไปยังร้านขนมปังแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยระหว่างการเดินทางได้มาพบกับคาวาซากิรุ่นหนึ่ง จะเป็นคาวาซากิรุ่น แซด เก้าร้อย นะครับ ที่เป็นรุ่นที่น่าสนใจราคาไม่สูงมากนะครับ แต่ได้ประสิทธิภาพแล้วก็ได้กำลังของเครื่องยนต์ที่แรงมากนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานหรือว่าเดินทางบ่อยๆนะครับ โดยการขับขี่ก็จะคล่องตัว โดยสามารถชมได้จากคลิปนี้ แล้วก็ผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่า แซด เก้าร้อย มันมีข้อดีอย่างไร แล้วก็ตัว แซด เก้าร้อย ที่หลายๆคนยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ในการเดินทางเราก็จะมายังร้านร้านนี้นะครับ เพื่อมาหาซื้อขนมนะครับ เป็นขนมปัง เป็นร้านที่มีชื่อดัง แล้วก็มีขนมมีให้เลือกหลากหลายนะครับ โดยใน อี พี ที่ผมจะให้ท่านผู้ชมจะมีภาพเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ โดยในส่วนของ อี พี นี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าผมจะมีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน โดยในกติกานะครับ การร่วมสนุกสามารถรับชมได้จากหน้าเฟซนะครับ ว่ามีอะไรหรือว่ามีกติกาอะไรบ้าง ขอให้ติดตามรับชมกันนะครับ กติกาการร่วมสนุกมีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ท่านผู้ชมต้องกดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ทางช่องก่อนร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ท่านผู้ชมต้องกดแอดไลน์ของทางช่อง เพื่อตอบคำถามลุ้นรับรางวัล โดยมี ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ ในส่วนข้อที่สาม ท่านผู้ชมต้องกดตอบคำถาม ให้ได้สามข้อดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง วันที่ถ่ายทำที่ระบุในคลิปนี้นะครับคือวันเดือนปีอะไร ข้อที่สอง รถ แซด เก้าร้อย ในคลิปนี้ทะเบียนอะไร แล้วก็ข้อที่สามข้อสุดท้ายขนมที่ผมซื้อมีกี่ชิ้นและมีอะไรบ้างนะครับ ผู้ที่ทำตามกติกาและตอบคำถามถูกสิบท่านแรก จะได้รับรางวัลเป็นขนม จากทางร้าน ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ รางวัลละหนึ่งชิ้นโดยมารับรางวัลที่ผมได้เลยครับ ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับกิจกรรมจะสิ้นสุดเมื่อได้ครบสิบท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นี้นะครับแบบเต็มๆในวันอาทิตย์นี้นะครับขอบคุณครับ